สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิง Family นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มาทานข้าวตอนดึกกันตอนค่ำมาดินเนอร์นะคะเมื่อกี้ขึ้นไปรำวงมารำสวยปะล่ะ เข้าสาระของวันนี้ <laughs> สาระของวันนี้จ้าไม่มีอะไรมากคลิปเนี้ยมาเขาดาวกันค่ะ เรานะคะจะครบ1ล้าน subscribe แล้วเอ้ย2ล้าน subscribe 1ล้าน9แล้วตอนเนี้ย1ล้าน9 9 9 8 5 7คือทุกคนในโต๊ะเงียบนะเหมือนแบบว่าดูหวยอยู่อะไรอย่างงี้ นี่อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่คือยอดตอนนี้นะคะ ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยทีละหนึ่งทีละสองทีละสามทีละร้อยเราก็นั่งลุ้นไปตลอดการกินข้าวจนตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่น้องโบ๊ทค่ะ วันนี้น้องโบ๊ทได้ของเล่นโบ๊ท
ครบ2 ล้านปุ๊บ
ทุกคนดูนะ
อาบิ๊กมอบรางวัลให้เลย
ดูนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะดูไม่มีอะไรนะ มือไม่มีอะไรนะดูนะ เราจะ มีฝา
โอ้
โหเขามีตั้งแต่แรกแล้วเขามีตั้งแต่แรก
ผมเปิดให้ดูไง ไม่มีอะไร
นี่โบ๊ทเล่นแล้วเหรอ
อาบิ๊กเป็นเพื่อนของพ่อนะคะที่คือก็สนิทกับครอบครัวเราเขาสนิทกับคุณพ่อนะคะพ่อบาสสุรคำสิงห์อาบิ๊กนะคะก็มอบของเล่นไม่ใช่ของเล่นเป็นของขวัญให้กับโบ๊ทเป็นสไปเดอร์แมน
ของขวัญวันเกิดด้วย
รวมกับของขวัญวันเกิดโบ๊ทด้วยเราปีนี้เราได้2ล้านก่อนของวันเกิดโบ๊ทนะคะปีที่แล้วเราได้หลังวันเกิดโบ๊ทแสดงว่าปีนี้ ครบล้านหนึ่งอะวนรอบหนึ่งอะ ยังไม่ถึงปีแสดงว่า 11 เดือน
เราจะไม่เอา
เดี๋ยวเราขอถ่ายนี่ก่อนเข้ามาใกล้ค่ะทุกคน
อาบิ๊กเลย
สไปเดอร์แมนนะคะนี่นะดูนะอ่ะเปิดค่ะ
เฮ้ยกล่องอย่างสวยอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยโบ๊ทรับ
ว้าว
อยากได้วันนี้นะ
เฮ้ย พี่ทำได้ไงอ่ะ โหทำไมมันเฟี้ยวอะไรขนาดเนี้ย มีไฟด้วยอ่ะ
คุณปอ
คุณ ปอนะครับนี่เจ้าของไร่เลย
เจ้าของไร่บ่าวน้อย
บ่าวน้อย
บ่าวน้อย
สตรอเบอรี่อยู่หน้าถ้ำหลวง
ถ้าใครมาพักนี่
อยู่หน้าถ้ำหลวง
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากคำสิงแฟมิลี่
ถ้าบอกว่ามาจากคำสิงแฟมิลี่ลดเลย 30% ฟรีครับ
อ๋อเบอร์โทร
30%
เบอร์โทรไล่นะครับ
191
ไม่ใช่
ไป เดินยืนตรงๆยืนตรง
โทร เข้าเบอร์ 0806532956 หรือว่าเข้าที่ Facebook ไล่บ่าวน้อยสตรอเบอรี่ครับผม
ลิงก์ตรงนี้แหละครับ ตรงหน้าโบ๊ทตรงหน้าโบ๊ท
ลดให้ 30% นะคะ
ลด 30% ครับหน้าหนาวต้องรีบจองเลยเนาะ
ใช่
ช่วงหน้าหนาวรีบจองนะ
1 ปีเราเปิดแค่ 4 เดือนเท่านั้นครับ อยู่ตรงข้างหน้าถ้ำหลวงเลยครับผม ถ้ำหลวงเป็นส่วนหนึ่งของดอยนางนอนครับ ใช่ แล้วก็คนจะไปขึ้นแม่สายเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็มีไร่สตรอเบอรี่ตรงนั้น
อยาก ใช่ไร่สตรอเบอรี่ไร่ส้มแถวนั้นเยอะมากครับผม
อ๋อนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ไร่บ่าวน้อยสตรอเบอรี่ที่สวยที่สุดของอำเภอแม่สาย
แฟนๆชื่อไร่อะไรครับสตรอเบอรี่ชื่อไร่อะไรครับ
ไร่บ่าวน้อยครับ
ไร่บ่าวน้อยนะครับก็
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครับมาทุกอย่างครับ
อำเภอแม่ตื่นนอน 11 โมงเช้า
แม่สาย
นั่นแหละ
<laughs> แล้วบอกว่ามาจากคำสิงแฟมิลี่ครับลดเอาไปเลยครับ 30% ขอบคุณ
30%
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่เอาเสียงลง ก็คือว่า2 ล้าน sub แจก
อาบิบอกว่าตัวเนี้ยให้โบ๊ทแต่ในเมื่อช่องเราครบ2
การบาร์บี้เลย
ล้าน subscribe อาบิก็จะให้แฟนคลับเราด้วย ดีใจค่ะ ขอเอฟเฟกต์ดีใจ มูลค่า
13,000 บาท
13,000 บาท
13,000 บาท ทุกคนไม่ต้องเอารองเท้าแล้วเบสบอกเลย ไม่รองเท้าก็ยังแจกอยู่ แต่ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่แล้วกัน เป็นแบบที่โบ๊ทเปิดอยู่ อันนี้ไปเอามาจากฮ่องกงนะทุกคน เป็นของนำเข้านะคะ ประเทศไทยไม่มีขาย มีในต้องถ่ายหน้าอาบิกเยอะๆ <laughs> ในกล่องไม่ได้มีลำโพงอย่างเดียว มี book ด้วย สมุดเล่มเล็ก เป็นสไปเดอร์แมนอย่างงี้ เออผิดด้าน <laughs> แน่ แล้วก็มีกล่อง อันนี้เป็นกล่องอะไรสักอย่างอะ
ขอบตา
ขอบตา ขอบตานี่ขอบตา
accessory ของสไปเดอร์แมน
จะ2 ล้านตอนตีอะไรดีวะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เพิ่ง3 ทุ่มเอง เดี๋ยว4 ทุ่มก็2 ล้านแล้ว ดีใจอ่ะ นี่นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือยิมมวยของพี่บิ๊กนั่นเอง ต้องเรียกว่าอาบิ๊กเห็นไหมชอบติดว่าพี่เพราะว่าแบบเป็นเพื่อนกับพ่อแต่ว่าอายุน้อยกว่าพ่อเยอะอาบิ๊กนะคะอาบิ๊กทำยิมมวยที่เชียงใหม่นะคะ ชื่อยิมว่าฮักยิมใช่ไหมแม่ ฮักยิมนะคะ ฮักที่แปลว่ารักและเบสก็รักทุกคนนะเอ้ย2 ล้านอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
สี่คน
5 10เร็ว
สี่คนสุดท้ายอ่ะ
20 10
สี่คนสุดท้าย
เอาโทรศัพท์ออกมาเป็น
9 10 8
เปิดไฟรถตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะ
10 ถ้าเกิดถึง2 ล้านมาเปิดอันเนี้ยระบบก็จะเฮ้
เฮ้ยสองคนสองคนเฮ้ยสองคน
9 8 7
โบ๊ทเป็นไงโบ๊ทถ่ายโบ๊ทถ่ายโบ๊ท
5
โบ๊ทหันมาดิโบ๊ท
4 3
โบ๊ทหันมาเร็ว
เฮ้ยมีคนอันเราอ่ะมันเหลือ97แล้ว <laughs> มีหายไปหนึ่งคนอ่ะทำไมคุณทำเยี่ยงนี้2 ล้าน
โอ๊ย
โบ๊ทขึ้นไปเลยโบ๊ทขึ้นไปเลย
ไป 2ล้านก่อนเลย
2 ล้านขึ้นมา
2 ล้าน
เร็วๆขึ้นมา
2 ล้านแล้ว2 ล้านแล้วโอ้2 ล้านบอส2 ล้านไม่มีผม
2 ล้านค่ะทุกคน ก็อยากจะร้องไห้นะแต่ว่าเราแบบกำลังจะเดินทาง
บรรยากาศไม่ได้
บรรยากาศไม่ได้ถ้าอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวกลับไปร้องไห้
เรียบร้อย
เบสถ่ายรูปยัง
โบ๊ทรู้สึกไง
รู้สึกเป็นหน้าที่ภูมิใจนะครับที่ได้2 ล้าน subscribe ตอบเหมือนดารามาก ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมาก และโบก็จะซื้อกล้องถ่ายรูปใหม่เพื่อเซอร์ไพรส์2 ล้าน sub
ซื้อกล้องใหม่ว่างั้นเถอะ
กล้องถ่ายรูป
หลังจากที่ครบ2 ล้าน sub ไปเมื่อสักครู่ เราก็จะชมวิวที่เชียงใหม่นะคะ เขาบอกว่าวันนี้มี Sunday Market ก็คือเป็นตลาดทุกๆวันอาทิตย์ตลาดคนเดินนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินกันเพียบ
นี่ทำไมเขาสร้างกำแพงไว้แบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประตูท่าแพแล้วนะคะนี่อยู่ข้างหลัง ก็คือประตูนั่นเอง <laughs> ก็คือประตูไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะมันคือประตูแล้วก็ตรงข้ามประตูเป็นตลาดคนเดินนะคะ ที่เรามาทัวร์พาทัวร์เชียงใหม่เล็กๆน้อยๆนะใครที่อยู่เชียงใหม่ก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะฉลอง2 ล้าน sub ไงก็ต้องเดินเล่นนิดนึง ช่วยเรื่องหน่อยดิ มันคือกระเป๋าตังค์มายากลจ้ะ ใครอยากได้ไหมคะ เดี๋ยวเบสจะเล่นมายากลให้ดูนะคะช่องนี้มันมีแบงค์ช่องนี้มันมีบัตรโบส
ไหนขอดูหน่อย
เราจะสลับกัน เฮ้ย
โห
ดูเดี๋ยวเราจะสลับอีกรอบนึง เฮ้ย วิธีที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้เล่นเฉยๆ ที่ถูกต้องคือเวลาเราจะเก็บตังค์ใส่กระเป๋าตังค์ใช่ปะแล้วเราขี้เกียจจะแบบสอดอะไรเงี้ยแล้วก็วางเข้าไปใช่ปะแล้วก็ นะมันก็จะเก็บให้เราเลยเอาใหม่นะคะ อีกรอบนะคะ test test นะคะแล้วก็วางเข้าไปนะคะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนะ แค่นั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ2ล้าน Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตอนเราแจกของ2ล้านเนาะ ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวเชียงใหม่ก่อนนะคะ บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า <laughs> พูดไม่เป็น